รีบหาด่วนรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทวัดแก้วัดพระแก้วราคา สองหมื่น บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญนี้ครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับท่านใดครับผมเชื่อครับว่าทุกท่านมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับท่านใดมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับท่านใดนะครับมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วรุ่นนี้นะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมนะครับเพราะเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วเวลามันเจอทีมันเจอทีแบบนี้เพื่อนๆอ่าชุดนี้ครับรับเงิน สองหมื่น บาทครับท่านใดอยากรู้นะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับสวัสดีครับพี่เวียงนะฮะสวัสดีพี่มิตรนะฮะ FC จากไต้หวันนะครับสวัสดีพี่สิริภพนะครับ FC จากนิวยอร์กนะฮะสวัสดีพี่กบครับสวัสดีพี่สิทธิโชคครับสวัสดีพี่อุนะฮะลพบุรีร้อนแต่เช้ากรุงเทพก็เริ่มร้อนแล้วพี่อุนี่มันหน้าอะไรเนี่ยกรุงเทพ มันกรุงเทพมันมีแค่สองหน้าเนาะอ่าสวัสดีนะครับพี่สิรินันท์ FC จากขอนแก่นนะครับ FC เรานะมีทั่วประเทศนะครับมีทั่วประเทศมีหลากหลายประเทศนะโอ้โหมีคนกดหนึ่งมาเต็มเลยขอแชร์ก่อนนะครับใครแชร์ขอให้รวยนะ นี่ผมขอแชร์ก่อนครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนๆแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวลายมันเยอะมากๆครับเพื่อนๆอ่านี่ครับเดี๋ยวขอแชร์ก่อนเมื่อกี้แชร์ไม่ออกอ่ะสวัสดี FC ทั้ง สองพันสองร้อย ท่านนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะท่านใดนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่เลยเพื่อนๆหาง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับมาครับมาครับมีคนพี่หลังบอกว่าพัทยาร้อนมากครับกรุงเทพก็ร้อนครับพี่ผมก็ไม่รู้ว่านี่คือหน้าอะไรเหมือนกันเดี๋ยวขอแชร์ก่อนเพราะผมอยากรวยไงผมก็เลยต้องแชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยญาติพี่น้องผมเนี่ยดูว่าเฮ้ยเหรียญแบบเนี้ยมันขายได้จริงนะใครมีนะครับผมยินดีรับซื้อจ่ายทุกท่านด้วยเงินสดแน่นอนครับอ่าฝากฝากอีกหนึ่งเรื่องครับท่านใดครับบ้านใดครับมีกาน้ำชาครับเป็นกาน้ำชาแบบนี้ครับนี่ฮะนี่เพื่อนๆดูครับนี่คือกาน้ำชาครับในสมัยก่อนครับมีหลายแบบหลายไซส์นะครับใครมีนะครับกาน้ำชา เครื่องกระเบื้องครับผมยินดีรับซื้อนะนี่คือการน้ำชานะครับใบหนึ่งสตาร์ทที่ใบหนึ่งหลักหมื่นถึงหลักแสนนะใครมีนะครับการน้ำชาแบบนี้นะฮะ add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้เด้อมาครับการน้ำชาเครื่องกระเบื้องครับถ้วยชามแบบนี้ฮะอ่าให้เพื่อนๆดูครับเก็บบ้านปีใหม่ครับท่านใดเก็บบ้านปีใหม่แล้วพบเจอถ้วยชามแบบนี้แล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะนี่ตามหน้าจอเลยครับแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะถ้วยชามบางใบใบหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับอย่าไปทำแตกนะ มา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 ครับมาครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดี FC ทั้ง สองพันสามร้อย ท่านครับมาครับพี่แบงค์บอกว่าอยากให้พี่แบงค์มาเปิดร้านที่เชียงใหม่ด้วยไม่มีทีมงานครับพี่ไม่มีทีมงานจริงๆฮะใจอ่ะเคยอยากจะไปเปิดที่เชียงใหม่นะแต่มันไม่มีทีมงานจริงๆครับ มามามาเรามาเริ่มดูกันดีกว่าครับนี่พี่แม็กบอกว่าถ้าไม่ใช่แบบที่เราต้องการเขาจะไม่ตอบกลับใช่ครับท่านใดที่ส่งรูปมาแล้วนะแล้วผมเปิดอ่านฟังดีนะครับแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ได้ตอบกลับเนี่ยกราบขออภัยอีกหนึ่งครั้งนะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะมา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  เรามาดูนี่กันดีกว่าครับนี่คืออะไรนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับอ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก่อนอื่นก็มีอะไรมาให้เพื่อนๆดู ระหว่างรอเพื่อนนะจ๊ะมีคนถามว่าเหรียญปราบพ่ออยู่เท่าไหร่ผมรับผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งล้านกว่าต้องบอกนะครับใครมีเหรียญป่าพ่อเนี่ยนำมาขายผมได้นะสภาพสวยนะครับเหรียญหนึ่งล้านกว่าพี่สคณิสอนบอกว่าอยู่ไกลไปยากไม่มีสาขาต่างจังหวัดเหรอครับไม่มีครับมีสาขาอยู่ในกรุงเทพครับร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยพี่อยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ยสามารถส่งไปรษณีย์เคอรี่ขนส่งทุกชนิดเนี่ยมาขายถึงที่ร้านได้เลยนะครับอ่านี่คือพระปิดตาครับนี่คือพระปิดตาของหลวงปู่โตะครับวัดประดู่ฉิมพีครับใครมีพระเครื่องนะครับพระบูชาหรือเป็นพระแบบนี้นะครับนี่ปิดตานะองค์หนึ่งหลักแสนนะแบบนี้นะครับผมรับเช่านะครับใครมีสภาพสวยเนี่ยองค์หนึ่งหลักแสนนะสามารถ add ไลน์ ไอ ดี แล้วส่งรูปมาประเมินหรือถ้าเกิดท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านเนี่ยนำพระแบบนี้มาที่ร้านนะครับมารับเงินสดกลับบ้านเลยนะอ่านี่ให้เพื่อนๆดูพระปิดตาก่อนครับ capture ครับนี่คือพระปิดตาของหลวงปู่โตะนะครับวัดประดู่ฉิมพีครับอ่าลำดับต่อไปมีอะไรเพื่อนๆดูครับนี่คือพระของหลวงพ่อโสธรครับเป็นพระของหลวงพ่อโสธรบางองค์นะครับราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะสำหรับพระของหลวงพ่อโสธรนะครับใครมีนะครับบางบ้านผมเชื่อหลายบ้านมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านแต่ทุกท่านไม่รู้คุณค่าครับไม่รู้คุณค่าครับว่าพระเครื่องที่ทุกท่านมีบางองค์มีราคาบางองค์มีราคานะครับมีคนบอกว่าพาดหัวมันได้อย่างดีเจ็ดหมื่นทำไปทำมาเลขเหมือนกันอธิบายทุกคำครับอธิบายทุกคำครับพี่รบกวนไปอ่านใหม่อ่านี่นะครับแบบนี้นะฮะใครมียินดีรับเช่านะครับนี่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 พระเลี่ยมทองครับเพื่อนๆนี่ผมมีพระเลี่ยมทองใครมีพระเลี่ยมทองนะครับ ผมบอกให้นะครับผมรับซื้อดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนพระบางรุ่นเหรียญบางรุ่นนะครับมีราคามากกว่าที่ทุกท่านคิดนะครับสวัสดี FC ทั้ง สามพัน ท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับนี่คือพระที่เพื่อนๆพี่ๆนำมาแบ่งให้ผมครับเป็นพระที่ผมรับซื้อดีกว่าร้านทองแน่นอนครับใครมีนะครับแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะหรือถ้าเกิดท่านใดครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านอ่าอย่างเช่นกองนี้ครับกองนี้คือพระของแปดสิบปีกรมตำรวจครับเป็นพระของหลวงพ่อโสธรครับรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจเพื่อนๆลองดูครับกองนี้กี่องค์เนี่ยกองนี้หลายสิบองค์ครับกองนี้หลายสิบองค์ครับผมรับเช่าเพื่อนๆมาเนี่ยใครมีนะครับพระของหลวงพ่อโสธรพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านครับอ่าให้เพื่อนๆดูนี่ก่อนนี่คือพระคำหมากคำข้าวครับ นี่คือพระคำหมากพระคำข้าวครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำครับวัดท่าสุงครับมีเพื่อนๆพี่ๆนำมาแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยเยอะมากๆอ่ะเพื่อนๆดูครับเยอะไหมอันนี้มาทีเป็นถุงๆแบบนี้ครับใครมีนะครับพระคำหมากคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำสร้างเยอะต้องบอกนะครับพระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำสร้างเยอะมากๆสร้างหลายๆล้านองค์นะครับราคายังไม่แพงนะองค์หนึ่งก็สตาร์ทที่ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยอะไรประมาณนี้ขึ้นอยู่กับบล็อกขึ้นอยู่กับเนื้อแล้วก็ขึ้นอยู่กับพิมพ์นะครับใครมีนะครับแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะครับถ้าเป็นพระเครื่องนะใจผมอยากจะให้ทุกท่านเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านครับมาครับมา นี่ครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับเป็นเหรียญที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆดูอีกหนึ่งรอบว่าเหรียญแบบนี้นะครับจากราคาสิบบาทผมรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่ง สองพัน บาทครับ นี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาครับมีคนบอกว่ามีสองเหรียญใจเย็นๆใจเย็นดูนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาดูตามแบบที่ผมบอกครับ เพื่อนๆเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับไส้สีขาวกินเข้ามาในไส้สีเหลืองเพื่อนๆเห็นไหมครับไส้สีขาวเนี่ยกินเข้ามาในไส้สีเหลืองแล้วไส้สีเหลืองหายไปเพื่อนๆเห็นไหมครับแบบนี้ถ้าถ้าใครเจอแบบนี้นะครับพึงระลึกไว้เลยว่าพลิกมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นเหรียญแปลกอ่ะเพื่อนๆดูนะครับพอพลิกมาอีกด้านหนึ่งจะเป็นเหรียญแปลกเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับไส้สีเหลืองกินมาในไส้สีขาวครับไส้สีเหลืองกินมาในไส้สีขาวครับใครมีนะครับเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแล้วเป็นแบบนี้ฟังดีๆนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกแล้วเป็นแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญสภาพสวย สองพัน บาทครับอ่า capture ครับ capture ครับมาครับ capture สวัสดี FC ทั้ง สามพัน ท่านนะครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับอ่าไส้นิกเกิลจริงๆครับอ่านี่ครับพี่สุพนัทนี่ก็เป็น FC นะครับเป็นคนที่สะสมเหรียญเหมือนกันนะน่าจะเป็นพ่อค้ามั้งครับ มาครับมาครับสวัสดีพี่เสริมศักดิ์นะครับสวัสดีพี่เล็กนาเรานะฮะสวัสดีทุกท่านครับพี่บอยบอกว่าติดตามตั้งแต่ตั้งแต่ติดตามคุณแบงค์เวลาได้เหรียญมาพลิกดูตลอดเลยอ่ามาครับมาครับนี่คือเหรียญบาทครับ มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าเป็นเหรียญที่มีราคาใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วรุ่นนี้ครับ อ่า F อ่าเข้าเรียนครับเข้าเรียนครับท่านใดครับมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วแบบนี้ครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดครับสัก สามพัน ท่านครับท่านใดมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับผมจะได้รู้นะว่าทุกท่านมีเหรียญแบบนี้อ่ามาครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วนะครับผลิตขึ้นเป็นจำนวนประมาณห้าร้อยล้านเหรียญฟังดีนะครับผลิตขึ้นเป็นจำนวนมากกว่าห้าร้อยล้านเหรียญครับแต่จะมีบางเหรียญครับที่ขายได้ฟังดีนะจะมีบางเหรียญที่ขายได้อย่างเช่นเหรียญชุดนี้ครับเป็นเหรียญที่พี่ท่านหนึ่งเดินทางฟังดีนะครับเป็นเหรียญที่พี่ท่านหนึ่งเดินทางนำเหรียญชุดนี้มาขายถึงที่ร้านครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับใครมีเหรียญรุ่นนี้ครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดครับมีเหรียญรุ่นนี้ครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับอ่ามีคนบอกว่ารับแต่เหรียญหายากเหรียญหาง่ายทำไมไม่รับเหรียญหาง่ายแล้วมันจะไปมีราคาอะไรล่ะพ่อคุณอ่าฟังดีครับพ่อคุณเหรียญหาง่ายจะมานั่งประกาศให้ทุกท่านฟังทำไมครับผมไม่มานั่งหลอกลวงทุกท่านครับเหรียญที่เอามาให้ทุกท่านดูเป็นเหรียญหายากเป็นเหรียญหายากจริงๆเป็นเหรียญที่ขายได้จริงๆไม่รู้จะพูดยังไงแล้วไม่รู้จะบอกเพื่อนๆยังไงแล้วว่ามันเป็นเหรียญหายากยากมากๆขายได้ พบเจอแล้วนำมาขายครับ ไม่รู้จะพูดยังไง ขำๆเนาะขำๆช่วงเช้านะครับมาครับมาครับ ใครนะครับท่านใดครับมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆมาครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วที่ผมจ่ายเงินสดแลกมาถึง สองหมื่น บาทครับแลกกับเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วพระเศียรเล็กสิบเหรียญเพื่อนๆดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทขายได้ สองพัน มันคือ สองพัน เท่าฟังดีๆนะครับมันคือ สองพัน เท่าครับขอบพระคุณนะครับสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับใครที่กดไลค์กดหัวใจนะครับ ใครที่กดไลค์กดหัวใจนะครับขอให้ทุกท่านพบเจอของที่หายากและนำมาขายรับเงินจริงๆครับดูนะนี่คือเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับอ่าเพื่อนๆดูด้านด้านหลังก่อนนี่คือด้านหลังครับ นี่คือด้านหลังของเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วครับเป็นเหรียญวัดพระแก้วปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าด้านหลังจะเหมือนกันเพื่อนๆดูนะครับด้านหลังจะเหมือนกันแต่พอพลิกมาที่ด้านหน้าครับแต่พอพลิกมาที่ด้านหน้าครับนี่คือเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับนะมีใครเห็นอะไรบ้างนี่ฮะเพื่อนๆดูนะครับเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วเป็นแบบพระเศียรเล็กเพื่อนๆดูกองนี้ครับเพื่อนๆดูกองนี้ครับผมก็ไม่รู้ว่าพี่ก็ไปหามาได้ยังไงนี่เพื่อนๆดูครับพี่เขามีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วพระเศียรเล็กมาขายทีสิบเหรียญ นี่ทุกท่านดูครับมาขายทีสิบเหรียญไม่ได้ขายทีละเหรียญนะครับมาทีละสิบเหรียญแบบนี้ฮะนี่ครับ <coughs> กราบขออภัยนะครับ ผมก็เลยเอามายืนยันครับ ผมก็เลยเอามายืนยันให้กับเพื่อนๆได้รู้ว่าเฮ้ยเหรียญแบบนี้มันมีหลงปะปนอยู่กับที่บ้านของเพื่อนๆจริงๆนะครับนี่เพื่อนๆดูครับนี่ตรงนี้นี่สิบเหรียญนี่อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่สิบเหรียญพระเศียรเล็กหนึ่งเหรียญขายได้ สองพัน สภาพใหม่ผมรับซื้อเหรียญละ สี่พัน สภาพเก่าเหรียญละ สองพัน สิบเหรียญ สองหมื่น บาทครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเหรียญ สองหมื่น มาเรามาดูกันครับ เรามาดูกันครับว่ามันแตกต่างกันยังไงด้านหลังเหมือนกันแต่เพื่อนๆมาดูด้านหน้าครับถ้าเพื่อนๆมีเหรียญเดียวล่ะเราจะสังเกตกันยังไงอ่าหลายท่านคงอยากรู้ว่าเฮ้ยคุณแบงค์ถ้าเกิดผมมีเหรียญเดียวอ่ะผมไม่มีเปรียบเทียบแบบคุณแบงค์อ่ะผมไม่มีทางรู้เลยนะว่าที่ผมมีอ่ะเป็นพระเศียรเล็กหรือพระเศียรใหญ่อ่าสวัสดี FC ทั้ง สามพันห้าร้อย ท่านนะครับดูครับดูนะข้างล่างมีนกวายุพักใช่ครับต้องมีทุกเหรียญนะนกวายุพักด้านล่างนะครับดูนะนกวายุพักอันนี้มีทุกเหรียญนะครับเอามาเป็นจุดตัดสินเหรียญพระเศียรเล็กพระเศียรใหญ่ไม่ได้ครับนี่เพื่อนๆดูฮะนี่คือเหรียญพระเศียรเล็กครับขวามือซ้ายมือคือเหรียญหนึ่งบาทแบบพระเศียรใหญ่ครับ เป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นเป็นจำนวน สี่ถึงห้าร้อย ล้านเหรียญฟังดีนะครับ สี่ถึงห้าร้อย ล้านเหรียญแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กแบบนี้ครับดูนะวิธีดูนะครับถ้ามองผิวเผินดูแบบนี้มีเหรียญเปรียบเทียบแบบนี้เราก็เห็นแล้วว่าเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กมันดูยังไงแต่ถ้าทุกท่านมีเหรียญเดียวครับดูที่ตรงนี้ครับ แต่ถ้าเกิดทุกท่านมีเหรียญเดียวครับดูที่ตรงนี้ฮะคำว่าภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยสังเกตดีๆเนี่ยตัวหนังสือจะเล็กกว่าพระเศียรใหญ่แต่ครับแต่ครับถ้ามีเหรียญเดียวมันก็เปรียบเทียบไม่ได้เพื่อนๆดูที่ตัวดอเด็กตัวนี้ครับ เพื่อนๆดูที่ตัวดอเด็กตัวนี้ครับนี่เพื่อนๆเห็นไหมฮะตัวดอเด็กสองตัวนี้ตัวนี้อ่ะเพื่อนๆดูครับดอเด็กตัวนี้กับดอเด็กตัวนี้มันต่างกันเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นดอเด็กคอสั้นเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้เป็นดอเด็กคอสั้นอันนี้เป็นดอเด็กคอยาวเพื่อนๆดูครับใครมีเหรียญหนึ่งบาทครับสังเกตดูเพราะพี่ท่านนี้เขาบอกว่าผมดูของคุณแบงค์เลยไอ้ดอเด็กคอสั้นกับดอเด็กคอยาวเนี่ยผมหาจากเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วจาก หนึ่งพัน เหรียญพันกว่าเหรียญแล้วพบเจอห้าไอ้พบเจอสิบเหรียญเพื่อนๆคุ้มมากๆคุ้มมากๆคุ้มกับการตามหาจริงๆครับดูนะใครมีเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วนะครับดูที่ตัวดอเด็กนะครับถ้าของทุกท่านเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้ผมรับซื้อนะครับสภาพสวยสภาพดีหนึ่งเหรียญ สี่พัน แต่ถ้าเกิดเป็นสภาพผ่านการใช้อัน หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน ขึ้นอยู่กับสภาพที่ผ่านการใช้มาว่ามันยับเยินยังไงดูนะครับดูนะดูครับดูดูให้เป็นตัวนี้ครับคำว่าภูมิพลอดุลยเดชครับคำว่าเดชดูที่ตัวดอเด็กนะฮะถ้าเดชเป็นแบบนี้มีราคาถ้าตัวดอเด็กคอยาวแบบนี้ไม่มีราคาครับ capture ครับ อ่ะเดี๋ยวผมชี้ให้เพื่อนๆดู capture ครับ นี่ capture ครับ capture ครับอ่าใคร capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ capture ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทที่ขายได้ถึง สองพัน ถึง สี่พัน เท่าครับ capture ครับนี่คือดอเด็กคอสั้นครับอ่าซ้ายมือคือดอเด็กคอยาวครับดูที่ตัวดอเด็กใครมีเหรียญหนึ่งบาทแล้วเป็นแบบพระเศียรเล็กผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญฟังดีๆนะผมรับซื้อหนึ่งเหรียญ สองพัน บาทถึง สี่พัน บาทครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับอ่าผมวางแบบนี้ให้ทุกท่าน capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับแบบนี้หายากแล้วขายได้จริงครับอ่านี่ครับลงท้ายด้วยคำว่าเดทใช่ครับผมให้สังเกตที่ตัวดอเด็กตัวนี้เท่านั้นอ่าย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับสังเกตที่ตัวดอเด็กตัวนี้เท่านั้นนะนี่ครับถ้าเป็นดอเด็กคอสั้นแบบนี้ผมรับซื้อนะครับหนึ่งเหรียญ สองพัน ถึง สี่พัน แต่ถ้าเกิดเป็นดอเด็กคอยาวแบบนี้ผมยังไม่รับซื้อนะครับไม่มีดราม่านะอ่า capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาครับ อ่าเป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยเป็นเหรียญที่เราพบเจอกันได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคานะวันนี้ยังไงก็ต้องกราบขอบคุณนะครับบรรดามิตรรักแฟนเพจของผม FC นะทั้ง สี่พันแปดร้อย ท่านนะครับที่เข้ามาร่วมชมไลฟ์สดนะช่วงนี้นะ Facebook ปิดกั้นแต่วันนี้โอ้โหยอดเยอะเป็นพิเศษยังไงกราบขอบคุณจากใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครมีนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพับชามีแล้วอยากจะขาย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวเด้อไลน์มันเยอะมากๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สี่พันสองร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ